ถ้าไม่เสนอข่าว ฮุนเซนไม่เสนอข่าวชายแดน แม่
อืม
วันนี้
ค่ะ
คงจมเขี้ยวหมายถึงโดนจมเขี้ยว
คนก็จ้องตั้งประเด็นรออยู่แล้วอะ
เมื่อวานไฮไลท์ของเมื่อวานนะมี2ไฮไลท์ไฮไลท์ที่1ก็คือตอนเช้าๆเลยมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก่อนประชุมครม.นะ
นายกนั่งหัวโต๊ะ
ค่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลังผบ.เหล่าทัพครบ
ค่ะ
บทสรุปจากที่ประชุมสมช.เมื่อวานถือเป็นทิศทางถือเป็นยุทธศาสตร์ในที่จะเคลื่อนต่อไปของรัฐบาลและของทหาร โอเค ผมขออนุญาตข้ามไฮไลท์ตรงนี้ไปก่อนนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ารู้กันไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนจับจ้อง
ระงับปฏิญญา สันติภาพ
เลื่อนการส่ง
เลื่อนการส่งตัวเชลยเขมรเช่นเยอะแยะรู้กันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ผมจะข้ามไปที่ไฮไลท์ที่2เลย หลังจากประชุมสภาความมั่นคงหลังจากประชุมครม.เสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
นายกอนุทินก็ บินไป ภูมะเขือ
ใช่ค่ะ
สนามรบภูมะเขือ ขึ้นไปถึงบนภูเลยนะ
ขึ้นไปเลยค่ะ
ไปทำอะไรกับทหารที่ประจำการอยู่ตรงฐานภูมะเขือไปชมคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
สุดยอด
ไปร้องเพลงชาติบนยอดภูมะเขือค่ะ
ประชุมสมชเสร็จประชุมครม.เสร็จ ขึ้นภูมะเขือไปร้องเพลงชาติร่วมกับทหารที่นั่นหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปเยี่ยมทหารขาขาดที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์วารินอุบลราชธานี
จังหวัดอุบล
ไปทำอะไรที่นั่น ชมคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
โอเค คุณอนุทิน ปาดน้ำตา ตอนไปเยี่ยมทหารขาขาดที่โรงพยาบาล
ค่ะ
วารินอุบลราชธานี สังคมมีฟีลลิ่งกับ2คลิปเมื่อสักครู่ มากทีเดียวทั้งคลิปร้องเพลงบนภูมะเขือและ คลิปปาดน้ำตาที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็ทุกไวรัลนะมันจบด้วยคำคำเดียว สุดยอด โอเคพักเรื่องสุดยอดนะ